สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
คิลิยัน เอ็มบัปเป้ดาวเตะชื่อดังของปารีสแซงต์แชร์แมงกลายเป็นแข้งอายุน้อยที่สุดที่ยิงลีกเอิงถึงหลัก 100 ลูก จากการทำ2ลูกในเกมที่เจอกับโมนาโก โดยเจ้าตัวเปิดอกสุดแฮปปี้ที่ช่วยทีมได้ คิเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าตัวเก่งของปารีสแซงต์แชร์แมงสร้างสถิติเป็นนักเตะที่ทำประตูในเกมลีกเอิงฝรั่งเศสแตะหลัก 100 นัดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ นับตั้งแต่ที่ออปต้าสื่อด้านสถิติชื่อดังทำการบันทึกสถิติในลีกตั้งแต่ปี 1950 ถึง 1951 เป็นต้นมา จากการที่เขายิงได้ถึงหลักนั้นในวัย 22 ปีกับอีก 357 วัน ในเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมานั้น เอ็มบัปเป้ทำคนเดียว 2 ประตู จนช่วยให้ปารีสแซงต์แชร์แมงเอาชนะโมนาโก 2-0 ซึ่งประตูแรกที่เขาทำได้ในนัดดังกล่าว ถือเป็นลูกที่ 100 กับการเล่นในลีกเอิงพอดี ก่อนประตูที่ 101 จะทำได้ในเวลาต่อมาโดยจำนวนประตูในลีกเอิงของดาวเตะวัย 22 ปีนั้น แบ่งเป็น 16 ลูกตอนเล่นให้กับโมนาโก และ 85 ลูกที่เล่นให้กับแปแชร์ ทั้งนี้หลังจากจบเกมแล้วนั้น เอ็มบัปเป้เผย รู้สึกดีที่สามารถช่วยทีมได้ ผมรักการเล่นฟุตบอล ผมชื่นชอบกับการได้ลงไปเล่นในสนามในทุกเกม ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่วันนี้ผมสามารถลงเล่นได้อีกครั้ง รวมถึงเป็นเรื่องน่ายินดีที่ผมสามารถช่วยทีมของผมได้ ผมหวังว่าจะทำอย่างนั้นได้ในทุกนัดที่เหลือที่จะเตะกันก่อนที่จะจบปีปฏิทินนี้ ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละ ผมพูดอยู่เสมอว่าผมเคยมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมกับที่โมนาโก ผมเติบโตมาจากที่นั่น ผมมีความทรงจำที่ยอดเยี่ยมหลายอย่างกับที่นั่น แต่ตอนนี้เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้ผมเล่นให้กับแปแชร์ ซึ่งผมก็มีความสุขกับการเล่นให้ทีมมากๆ ผมทุ่มเททุกอย่างที่มีเพื่อสโมสรแห่งนี้ มาริโซ โปเชติโนเทรนเนอร์ของแปแชร์บอกปัดให้ความเห็นเรื่องอนาคตของมาโร อิคาร์ดี้หลังนักเตะได้โอกาสลงสนามน้อยกว่าเดิม ปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านเอาชนะโมนาโก 2-0 ในศึกลีกเอิงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยตอนนี้แปแชร์นำโด่งไปจ่าฝูงเก็บไปได้ 45 คะแนนจากการลงสนาม 18 นัด หลังจบเกมสื่อฝรั่งเศสได้สอบถามเรื่องอนาคตของอิคาร์ดี้ว่าจะมีโอกาสถูกปล่อยให้กับทีมอื่นยืมตัวหรือไม่เพราะนักเตะไม่ค่อยถูกส่งลงสนามในช่วงเวลาที่ผ่านมา ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาพูดเกี่ยวกับเรื่องใครจะมาใครจะไป พวกเรามุ่งมั่นในการจบปีนี้ให้ดีที่สุด อิคาร์ดี้ถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมที่พบกับโมนาโก โดยในซีซั่นนี้แข้งเบอร์ 28 ลงเล่นให้กับ PSG ไปเพียง 17 นัดเท่านั้น หรือคิดเป็น 746 นาทีจากทุกรายการ โดยทางแข้งอาร์เจนตินาเหลือสัญญากับ PSG ไปจนถึงปี 2024 แต่ที่ผ่านมามีข่าวลือว่าหลายๆสโมสรสนใจดึงกองหน้ารายนี้ไปร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาว มาริโซ โปเชติโนเทรนเนอร์ของปารีสแซงต์แชร์แมงเชื่อว่าทีมสามารถทำผลงานดีกว่านี้ได้ แม้ว่าจะเพิ่งปราบโมนาโกในเกมล่าสุด ปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านเอาชนะโมนาโก 2-0 ในศึกลีกเอิงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยตอนนี้ PSG นำโด่งไปจ่าฝูงเก็บไป 45 คะแนนจาก 18 นัด หลังจบเกม โปเชติโนระบุว่าพอใจกับผลการแข่งขันที่ได้รับ แต่หากมองไปยังผลงานการเล่น เชื่อว่าทีมของตนสามารถยกระดับให้ดีกว่านี้ได้ ผมมีความสุขในส่วนของผลการแข่งขัน ในส่วนของผลงาน เราสามารถทำให้ออกมาดีกว่านี้ได้ พวกเราพิสูจน์อย่างช้าๆ พวกเราเป็นทีมที่พิเศษ พร้อมกับส่วนของนักเตะที่มีบุคลิกพิเศษ พวกเราต้องพัฒนาตัวเองเพื่อมองหาสิ่งต่างๆที่ยอดเยี่ยม พวกเรามีพรสวรรค์ที่กองอยู่ตรงนั้น เราพิสูจน์มันออกมาได้ และเราจะทำมัน พวกเราจะกลับมาในสภาพดีที่สุดในเดือนกุมภาหรือเดือนมีนา เพื่อให้พร้อมในการลงเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก วันนี้มีเรื่องดีมากมายเกิดขึ้นแนวรับแข็งแกร่ง พวกเรารับมือกับบอลยาวได้หลายครั้ง แต่เราพลาดในเรื่องนั้นเมื่อเวลาผ่านไป